ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของพ่อบุญนำเลขต้นไม้นะคะ มื้อนี้เลขต้นไม้พ่อบุญนำเพิ่นไปทำพิธีคนเดียวนะไปคนเดียวสายเดียวเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าเห็นสามตัวหางเดียวชัดมากๆนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นี่มือหนึ่งมินี่หนึ่งเสียขาวบอกรอเลยพ่อบุญนำสวัสดีค่ะ
ดีครับ
คักแต่เพิ่นว่าบ่ให้ตั้งตั้งบุญมันบ่รอพะนะหันกล้องยางไว้เลยแป้งเธอ
แล้วฐานังเจ้าของเองเลยมึงนะ
มื้อนี้จะมาถามเลขต้นไม้เหตุและผลขอโทษ FC หลายๆเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายถ้ำตรงต้นไม้สถานที่คือบ่ไปถ่ายถ้ำนะคะ เพราะว่า แม่น้องระดาขาเพิ่นบ่ดี อาจจะย่างบ่ถึง เพราะว่า
มันไกล
ไปยาก
ไกลเนาะพ่อเนาะเป็นกิโลเนาะย่างจากหม่องจอดรถกลับไป
ถ้า
ต้นไม้เนาะ
ไปผู้เดียวก็ถือของตัวยังไปก็เติบหนึงอยู่
<laughs> พ่อบุญนำไปฮอดเย็นเช้าเนาะไกลก็ด้อ โอ้ยถ่ายถ้ำข้างทางจะหน่อยเด้อค่ะรถ พ่อไป ชัดดีบ่เลขงวดนี้
เห็นสัตว์อยู่ สูสีกันล่ะครับงวด51
งวดต้นนี่แมันบ่ค่ะงวดที่ออก 5115บ่
แม่น แล้ว แล้วงวดนี้ก็เห็น3ตัวเลย
เลขเรียงกันบ่
เลี้ยงกันเลย
เรียงกันลักษณะเรียงขึ้นหรือเรียงลงหรือเรียงแบบเฮาเขียน
เลี้ ยงคือเฮาเขียนแม่น
เลี้ยงขวางบ่ เลี้ยงเป็นแนวกระดาน
อ๋อ
ได้ทายมานำอยู่เดียวก็จังเบิ่งก็ได้
จะ ก่อนสิไปขอนี่ยามคืนฝันหยังบ่
ฝันอยู่เห็นแต่ แม่ยิ่งคือเก่าล่ะหลาย
จ้า
เห็นซุ่มเป็นศอกเป็นเสาเป็นนักหลอกนักเรียน แซวกัน ขี่รถขี่หยังคือจังเขาเจ้าสิไปเที่ยวไปหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ก็เหลียวเห็นเขาเจ้าซื้อในความฝัน
ค่ะ
ก็ไปอันเฮ็ดกะเวลาเก่าอันนั่นละเฮ็ดคือเก่าอันละแต่ว่าไปผู้เดียว
จ้า สมาธิสินิ่งขึ้นเด้เนาะคนเดียวเนาะ
สำรวมขึ้นแต่ว่าก็ดีแนวหนึ่งอยู่เด้ บ่ดีแนวหนึ่ง
ค่ะ
เธอความบ่ดีก็คืออยากให้เห็นภาพอีหยังมาให้เบิ่งเพราะว่าเลขงวดนี้สัตว์คักตัวใหญ่ตัวใหญ่
ค่ะ ตัวใหญ่แล้วก็ชัด
แม่น จะได้มาซอยกันเบิ่งกันหยัง แต่ก็เบิ่งแล้วล่ะเบิ่งมาให้แล้วล่ะมาแบ่งปันแล้วล่ะ แนวทาง เห็นสัตว์ดีแล้วเลขที่เห็นก็ นี่ล่ะ
เห็นเป็นตัวใดค่ะ สามตัวที่เรียงกัน
เลขถึงมันออกยากแต่สูงศูนย์ก็ยังออกได้ เอาที่ตามเห็นได้เนี่ยสิพอบุญนำเห็นที่ไปเบิ่ง
ค่ะ
FC เห็นในภาพในหยังก็จังว่ากันอีกที่หนึ่ง ที่เห็น3โตเลยนี่คือ754
7 5
4
4
วันหน้าเพิ่นยังว่าเลขออกยากเนาะ
แล้วอันที่มันสัตว์คักนี่คือ54นี่สัตว์คักสองตัวท้ายนี่
หาสี่ชัด
สองตัวเขียนเลยก็ได้54แล้วก็74แล้วเบิ่งจังหนึ่งมันก็เป็น57นำแล้วก็เอา57นำ
57หรือ75
57นั่นล่ะ มันอยู่ท้ายตอนที่เบิ่งนี่ล่ะ
ตัดเอาในสามตัวพี่น้องเลย
เขาไม่หันหมด
แต่ว่าเน้น54เนาะ
แต่เลขนี้ มี4ผู้ใดมักวิ่งมัก
สี่
ผู้ใดอยากวิ่งแล่น
หยัง
เลขวิ่งเลขแล่นนี่สี่
4บนล่าง
ตอนพ่อบุญนำไปขออยู่ต้นไม้นี่เลขวิ่งบ่หลุดจักงวดเด้อพี่น้อง วิ่งได้บนล่างเลขสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยให้วิ่งศูนย์บนล่างงวดถัดไปหันก็ให้วิ่ง
ให้เว้าคื อเก่าบางหันแน่เด้อ
สาม
หลัก4ซื้อได้ตั้งแต่44ฮอด49คันบ่ว่ามันสิได้หน่อย งวดบางหันก็เว้าซื้อ00ฮอด90 แต่ว่าก็บ่ซื้อบ่มัก
เนาะ งวดนั้นก็ว่า
ว่ามันมา 00
ให้วิ่งสามเนาะมันก็ออก323หรือ32ก็พอเนาะงวดนั้นเนาะ
23
มันก็มาเลขวิ่งต้นไม้ยังบ่ทันหลุดจักงวดเด้อพี่น้อง สรุปว่าพ่อเห็นเลขสามตัวนี่เป็น
แม่น
เอาทีละกล้องนะคะเลขสามตัวเป็น754เลขวิ่งเลขแล่นนี่สี่ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างตัดให้แล้วก็มี57 74 54ตัวเน้นคือ54แม่นบ่ค่ะ
แม่นโตอยู่ท้ายเห็น
ชัดเลยแม่นบ่ค่ะ 54เราต้องรอฝันประกอบมันบ่ค่ะจังสิเน้นให้ว่าคู่ใดแท้แม่นบ่
สัตว์เลย แม่น เลขมี4
เลขมีสี่
แต่ว่าเฮาก็เป็นตาซื้อก็00อยู่ดอก44เพราะว่าเขาออกเรื่อยอยู่
ก็บอกบ่ได้เนาะว่าสิไปบนหรือล่างก็ต้องว่าไปกลับบนล่าง
เขาออกเรื่อยอยู่
จับตัวล่างมักตัวได้กัน
บนล่างล่ะ
จับตัวนั้นน้ำนะพี่น้องเลย
เขาทุกปาก
งวดแรก15ออก51ล่างงวดที่สองว่าเลขมาสามเลขออก23ล่างงวดที่ผ่านมาว่าเลขมาศูนย์ออก00บนนะคะแต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้ว่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่างเลขสี่ เพิ่นจะเอาอยู่ในเพิ่นจะเอาไอ้นั่นให้เบิ่งมันบ่ค่ะเพราะที่พ่อถ่ายมาจากต้นไม้
บ่อยู่หันเลยส่งบ่เบิ่งเลยให้นนทยาจัง
บ่ได้เด้อยู่ในกล่องถ่ายคลิปอยู่นี่
ติ ติ ติ
ต้องเบิ่งของพ่อตัวเพราะว่ามือถือหนูถ่ายคลิปแล้วเด้ เพิ่นสิเอาให้เบิ่งที่เพิ่นถ่ายมานะคะ ไปคนเดียวนี่สิเงียบไปนะนิ่งนะ
เอาเป็นวิดีโอหรือรูปภาพนิ่ง
ฮะ
เอาวิดีโอหรือภาพนิ่ง
เอาภาพนิ่ง
ภาพนิ่งดีกว่าเนาะ โอ้คือขาวสีนางยงสีเห็นบ่นี่
ก็ยังว่ามันขาวนั่นล่ะก่อนว่าบ่เห็นเลยนี่
ยังกับเพื่อนยังแต่เอาแต่ตัวเลขก็ได้
บ่เห็นเลยนี่ เออ
ให้ FC เพิ่นไปซูม บ่เห็นมันขาว
มันบ่คือเอาไปถ่ายเอง
มันตั้งเลยเด้ ชัดปานยังแล้ว
เขาไปถ่ายให้แม่น้องระดาย่างบ่ฮอดพี่น้องไกลเป็นกิโลคันนนทิยาไปก็พ่อบุญนำสองคนมันก็บ่คือเนาะ
ยากผู้เฒ่าอีก
แต่บ่อยากให้พ่อยอดว่อนกับพ่ออ่านมานำเพิ่นย่างมื้อนั้นจนเพิ่นเศร้าเนาะ
นี่เอานี่อีกนี่ชัดดีอยู่นี่กล้องหันอยู่ เป็นวิดีโอสั้นๆ
ชัดอยู่แต่ว่า ในภาพในกล่องหนูมันจะมืด
มันเป็นแบบนี้แหละถ้าโทรศัพท์เฮาเนาะไปถ่ายต่อ
อ๋อนั่นละตามนั่นละ
อ้าว
เอาที่เพิ่นเห็นแหละพี่น้อง เพิ่นไปคนเดียววันนั้นบ่แน่ดอกเพราะว่าเห็นเพิ่นนี่
อยากให้เห็นภาพว่ามันตัวใหญ่ตัวน้อยความหมาย คันตัวน้อยเฮาก็ตีง่าย
754เลขน้องคอปเตอร์ว่า755เนาะ
755
อันนี้มัน754คันมัน ก็มาได้ทุกตัวแล้วเนาะเลขเนาะ
โอ้แต่มันออก 00มาได้เป็นได้เบิดพี่น้อง
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างแต่ว่า สรุปว่าพ่อบุญนำว่าให้วิ่งงวดนี้เลขมี4 สามารถวิ่งได้บนล่าง
มีสี่
เลข3ตัวที่เพิ่นเห็นเลี่ยงกันเพิ่นบอกว่าเห็นเป็น754ตัดให้แล้ว57 74 54ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ถ้า FC เห็นตัวใด คันที่ซื้อใส่ขอให้เอา4ใส่2ตัว
ของแล้วซี่ประกบมันปะค่ะหรือซี่เป็นตัวยืน
4 ตัวยืนบ่อยู่หลักหน่วยกับหลักไอ้10 สองหลักนี่
ซื้อแต่40ขึ้นไป
วันว่าหันกับว่าเลขมีศูนย์เนาะออก00เนาะแต่ว่าพอบ่เอามันบ่00
บ่ บัดนี้
<laughs> งวด32มันถือก็ได้เพิ่นรูดเอา
มันซื้อได้เลยเลขเบิ้ลบาดนี่มัน4433 1122ก็ซื้อได้เลย00นี่ผู้ใดก็ถือ
แม่นบ่อยากซื้อ
คันบ่ไปขอได้ก็คักนี่บ่ซื้อ
เขาบ่ด้วงกันเลยเรา00อ่ะ
เลข00 เป็นเลขที่ออกยากเนาะ
ตุลา เดือนตุลาเดือนเกิดจอยมันออกปีกายนี่00น่ะที่ไอ้ยายสาวยังสิไปนั่นด้วย
จ้าจ้า
ก็มาออกอีก
ออก00ออกข้างล่าง
แล้วบัดนี้กับผู้ลาบาดฝันประกอบเดี๋ยวสิเน้นเขาอีกไอ้ผู้ละ โค้งสุดท้ายสุดหยังพู้นล่ะ
อีกหลายมื้ออยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ก็จั่งสิมาคอยติดตาม
เออ
ตั้งแต่ไปเอาไปขอมาที่พ่อเคยถูก สมัยที่ตอนเป็นพระอยู่นั่นน่ะ เลขเคยเลี้ยงแบบนี้บ่เลี้ยงแบบคือเขียนนี่แม่นบ่
เลี่ยงมีเลี่ยง
แล้วมันเข้าบ่เขาเลี้ยงแบบนี้
เข้างวด 3375
เขาโต๊ดหรือเขาหยังพ่อ
เข้า3ตัวตรงเลย
บ่375งวดนั้น
375เข้าโดยตรงเลย
เคยมีบ่พ่อเลี้ยงแบบนี้สมมุตินะอันนี้เป็นภาพสมมุติว่าเลี้ยงเป็น754แล้วมันออก47 457นี่เคยมีบ่
ถือโตดมี
อ๋อพี่น้องบางครั้งเฮาบ่มักเลข54เฮาหมุนหลังกลับเด้อค่ะอาจจะเป็น457หรือ475นะคะ
อันนี้
บางครั้งมันอาจสิมานำกันแต่ว่าอาจสิเป็น3ตัวโต๊ดนะคะ
ที่เฮามาบอกต่อกันคือเฮาไปขอแล้วเห็นจังไดก็บอกกันจังซั่น
แม่นแม่นจ้ะ
จ้า
แล้วก็ พิจารณาเอา
เพราะว่าพิจารณาเอาเพราะว่ายังงวดที่ผ่านมานนทิยาขอปูขาวเนี่ยเพิ่นให้
จั่งซั้นแหล้ว
007เลขออก 700
สามปากเข้าหมด
นะคะแต่ว่าอันนี้เพิ่นให้754มันอาจจะเป็น457ก็ได้นะพี่น้องพิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ถ้าบ่มักเก็ดก็เอาหนึ่งใส่อันเดียวกัน
อาจจะเป็น754หรือ457นะคะ เลข3ตัวนี้มันสามารถหมุนได้6กับพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อบุญนำนะคะ
โอ้ขายเสบียงเลยก็ได้